อ่าครับวันนี้มายกอ่าตะข่ายครับ
เรียกว่าหนังเยง
เงง น้ำไหลปลาลงครับวันนี้
เริ่มลงแล้ว
ปลาเริ่มลงฝนมาครับล้นเอ่อท่อระบายน้ำก็ ลงมาตามน้ำครับดูครับจะได้เยอะไหม มาลุ้นไปด้วยกัน ครับ
ที่เขาเขย่าไปเรื่อยๆไล่
วิธีก็คือไล่ตั้งแต่ปากท่อครับนี่ ปากท่อตรงนี้ก็ไล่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 ลงไปก็จะมีอ่าเขาเรียกนะ รูทางท้ายให้ให้เปิดเอาปลาออกครับ นี่ครับมาดูครับได้เยอะไหม
อ่า
อือหือนี่ครับอันนี้รวมหญ้ารวมอะไรด้วยนะครับนี่
อันนี้ทั้งหญ้าด้วย นี่ช่างเศษ
เศษหญ้าเศษอะไรปลาซิวครับปลาซิวปลาสร้อยปลาเล็กปลาน้อยครับเนี่ยเอาไปหมก
ปลา ปลาตะเพียนนะ
หมกใบตองใส่ใบมะขามเนี่ยโอ้สุดที่เด็ด นี่ครับวิธีการก็คือเนี่ยแกะ
เราจะปัก
ตรงปลายนี่แหละครับเป็นรูที่เอาออก
เราจะปักไม้ไว้
ปักไม้ไว้ยึด ผูกติดปลายไว้ นี่ครับอือหือ
อ่า นี่คือรูออกตรงนี้
นี่นี่คือเอารูออกทางนี้ครับ
อ่ะเอาเอานี่มาครับเอา
กระสอบมาใส่
กระสอบ
นี่เอาลงไปก่อนนี้เลยครับ
อ่า
เทออกไปเลยแล้วก็เดี๋ยวไปเทที่บ้าน
ใส่กะละมัง
ล้างคัด ใส่กระมังคัด ไปหมกไปต้มไปอะไรได้หมดเลยครับ ช่วงนี้ปลาลงเยอะครับ
เดือนกันยาเริ่มลงแล้ว
เดือนกันยาเริ่มลง
พอลมมาจากทางทิศเหนือนี่จะลง
อืม
อ่ะดูกัน
อ่ะดูผลงานครับ
อืม
ไม่น้อยนะครับเนี่ย เยอะเลยครับ ปลาซิวกุ้งเต้นปู
ปลาตะเพียนนะครับ
ปลาตะเพียน โอ้เยอะเลยปลาปลาชงปลาช่อนอะไรมีหมดเลย นี่ครับมื้อ ได้หนึ่งมื้อใหญ่ครับนี่ ไอหมกไปไอชุบแป้งทอดอะไรได้หมดเลยครับ นี่แหละครับ
ถ้าถ้ามันมีเยอะๆทำเป็นปลาจม
อ่าถ้าเยอะๆก็เอาไปทำเป็นปลาจอม ปลาจอมปลาร้า หมักไว้ แต่ทุกๆปีก็จะเยอะครับ กว่าจะหมดฤดูน้ำหลาก น้ำ ไหลถึงจน ก่อนเกี่ยวข้าวครับ เดือนพฤศจิกา นี่ครับเสร็จแล้วก็ผูกมัดไว้ที่เดิม เดี๋ยวสักประมาณสายๆครับตอนเที่ยงก็มายกอีกรอบหนึ่ง
น้ำไหลยัง
ถ้าน้ำไหลแบบนี้ยังน้ำก็ยังไหลอยู่ครับเพราะเมื่อคืนฝนตก แล้วก็ตอนเย็นก็มาอีกรอบหนึ่งวันละสามรอบได้ครับ ถ้าน้ำลงขนาดนี้ นี่นะครับ สบายๆเลยครับอาหาร จากธรรมชาติ โอเคครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอีกทีตอนคัดออกมาแล้วว่าจะสวยขนาดไหนครับ เจอกันครับ นี่ครับ คือลูกปลาที่เล่นน้ำอยู่หน้าท่อแล้วก็ลงไปที่ตะข่ายของเราที่เรายกไป
ปลาซิว
นี่ลูกปลาซิวอย่างนี้แหละครับแล้วก็มีพวกปลาใหญ่ปลาอะไรก็จะมาเรื่อยๆครับเนี่ยมาตามน้ำไหลมาเล่นน้ำแล้วก็ลงไปครับ โอ้โหแบบคือชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งลงไปแบบไม่รู้กี่พันกี่หมื่นตัวครับ ดูดิครับโอ้โหปริมาณปลาเยอะมากครับ สุดยอดครับ
ความสมบูรณ์ปีนี้มันฝนตั้งแต่ฝนตั้งแต่
อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์มากๆครับปีปีหนึ่งคือแบบเรากินอย่างนี้ทุกปีครับแต่ปลาพวกนี้ต้องบอกว่าเขาแพร่พันธุ์เร็วครับ แพร่พันธุ์แบบมหาศาลมาก
ให้แต่มีน้ำ
ดูสิครับ โอ้โหได้ได้ feel ได้บรรยากาศมากครับดูครับ
แต่เมื่อคืนฝนตกมันโดดลง
ดูครับดูครับโอ้โห
ลงแล้วกัน
สุดยอดครับ นี่แหละครับความสวยงามของธรรมชาติครับ ก็ ลงไปก็เป็นอาหารของคนครับ ชีวิตต่อชีวิตไป อาหารวัฏจักรของโลกใบนี้ นี่ครับ โอเคครับได้ชมบรรยากาศกัน พอหายคิดถึงบ้านนะครับ บรรยากาศยามเช้าเข้ามายกตะข่าย ข้าวก็ข้าวก็สดชื่นเหมือนเดิม
โดนน้ำฝนนี่คืนฝนตกเลย
ไปเจอกัน ครับ ปลาพอลงจากฝั่งนั้นมาก็จะเข้าตะข่ายฝั่งนี้แล้วครับเนี่ย เต็มไปหมดเลยครับนี่ ระยิบระยับปลาทั้งนั้นครับนี่ อืมมหาศาล ปลาข้างนอกตะข่ายก็มีครับมาเล่นน้ำ อุดมสมบูรณ์มากครับปีนี้น้ำเยอะครับ หลังจากไปดูนะไอ้หน้าท่อมาปลา ออกมาเล่นน้ำลงมาเยอะมากครับ ก็เลยต้องยกอีกรอบไปเลย ผ่านมาประมาณสัก สิบกว่านาทีครับ สิบถึงสิบห้านาที
มันจะเน่า มันจะตาย
ถ้าเก็บไว้นานมันจะเน่าคาไอ้ตะข่ายมันจะเสียครับเสียดายครับ เดี๋ยวเรายกไปเลย ดูว่าประมาณสักสิบนาทีลงมาขนาดไหน เมื่อกี้ยกไปรอบหนึ่งแล้ว นี่ครับดูสิครับ ไม่น้อยนะครับเนี่ย โอ้โห อุดมสมบูรณ์ สุดๆ
ปีนี้ฝนตกเร็วไปเลยนี่ ปลามได้มาออกไข่มาวางไข่
ดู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  โอ้โหสิบนาทีครับ
แล้วใส่
ดูสิครับท่านผู้ชมโอ้โหสิบนาที อือหือนี่ฮะ สุดๆไปเลย โอ้
ตก
โหนี่
ไหนแล้วนะ
พ่อว่ายืนรอทั้งวันก็ได้ทั้งวันครับเนี่ย
วันนี้น่าจะลง
ถ้าแบบนี้
น่าจะลงกันทั้งวันทั้งวัน
ดูครับ สุดๆไปเลยครับ
ประมาณแปดเก้าโมงมาอีกรอบนึง
แปดเก้าโมงมาอีกรอบเต็มอีก
ถ้าถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะตายนะเพราะว่าปลาซิวมันเน่าด้วย
อืมถ้าปล่อยไว้เน่าครับ
ปลาซิวต้องยกตามเรื่อยๆแล้วต้องเอากะละมังมาด้วยเลยมาเก็บเทตรงนี้
อืม
วิธีที่มันง่าย
มาเฝ้าเลยนะ
มาเฝ้าแล้วก็เก็บเศษ
สิบถึงยี่สิบนาทียกครั้งหนึ่งหรือสามสิบนาทียกครั้งหนึ่ง
มันจะมีเป็นช่วงเวลาของเขาลง อ่ะมาเอาเอาถุง
อันนี้คือยกไปเมื่อสักครู่แล้วอันนี้รอบสองดูดิครับโอ้โหเกือบเท่ากันเลยครับหรือเยอะกว่าอีกด้วยซ้ำนี่
มันถึงช่วงเวลาเขาลง
นี่ยังไม่มีเศษหญ้าเศษอะไรเลยปลาล้วนๆเลยครับนี่
ไม่มีไม่มี
โอ้โห แจ่มจริงๆครับ
นี่แหละ สุภาษิต ที่เขาว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
อืม
นะครับ อันนี้ปลาใหญ่ยังไม่ลง
อืม
ลงแต่พวกปลาเล็กปลาน้อย
อืม
ปลาใหญ่จะลงตอน ช่วงเดือนพฤศจิกาตอนลมมาจากทางทิศเหนือ
อืม
นั่นแหละเขาจะหาที่ไป อยู่เพราะว่าถ้าอยู่ในน้ำแห้งแน่นอนเขาจะต้องไปพัก
อืม
ไปหาที่ พึ่งพิงใหม่ว่าเออ ตรงนี้ถ้าอยู่แล้วแห้งต้องไปหาลงไปหาสระขึ้นไปหาสระ
อืม
นี่แหละที่ว่าตอน ช่วงนั้นปลาจะพยายาม ไปแต่ก็ยังมีพวกที่ไม่ไปไหนเลยตายอยู่คานาก็มี
เออ
นี่แหละที่ว่าเราตอนนั้นเราจะ
ดูสิครับ
ปลา
โอ้โหสิบนาที
อ่ะ
ได้มาประมาณสองสามโลแล้วเมื่อกี้ นี่ก็ลงตามมาเรื่อยๆครับดูสิครับ
ตามเลยครับเห็นไหมไม้แล้วครับ
โอ้โหมาอีกแล้ว
เห็น เห็นไม้แล้วครับ เราอีกประมาณสิบนาที
อืม โอ้ สุดยอดครับ โอเคครับ อันนี้รอบที่สามกันเลยครับ ผ่านไปประมาณสัก ยี่สิบนาที ที่เดินไปดูท่อระบายน้ำฝั่งนั้นรอครับ โอ้จะนับ อ๋อรอบนี้ก็ น้อยกว่ารอบที่สองครับ
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่งแต่ก็ถือว่าได้อยู่ครับ
ไว้นานไม่ได้ครับ
ไว้นานเดี๋ยวมันเน่าครับ โอเคครับดูกัน โอ้ถ้านี่ก็คือถ้าทำกับข้าวก็หมกใหญ่ๆแล้วครับนี่ เยอะอยู่ มาใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ ยกไปสามรอบ เดินสำรวจนา ไปดูจุดน้ำไหลครับเมื่อคืนฝนตก ดู โอ้ดูสิครับ ไม่ใช่น้อยๆครับนี่ นะ ที่สาม
ก็มีปลาช่อนอยู่ตรงนี้
อืม
ปลาใหญ่ลงอยู่แล้ว
อะไรลงบ้างอ่ะ โอ้โหบราซิล นี่แหละครับผลประกอบการเช้านี้ ยกตะข่ายไปสามรอบครับช่วงปลาลงพอดีครับมาถูก จังหวะ ก็เลยนั่งรอมันเลยครับเห็นปลาเล่นหน้าอ่า อ่าทางน้ำลงครับหน้าท่อ โอเคครับ ถึงบ้านก็ทำการคัดแยกแล้วครับ โอ้แหนแดงปึ๊บๆเลยเนาะ
แดงច្រើនណា
ไหนแดง
វាទៅយីហូរទៅត្រីក្រមទៅ
อืม มือใหญ่ๆ รอยกสามรอบ ได้มาครึ่งกระสอบนี่ <laughs> ครึ่งสอบน้อยๆ
អនយន្ត อย่าท่อมหัวนี่
แล้ว